บ้านจำปาสร้างอาชีพสวัสดีครับ สำหรับลูกค้าที่ซื้อเครื่องโม่ถั่วเหลืองเราไปไม่ว่า 5 นิ้ว 6 นิ้วหรือว่า 8 นิ้ว อาจจะ ต้องการทราบวิธีการตั้งความละเอียดของการโม่นะครับ หรือว่าการตั้งหน้าหินโม่นั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันครับ ตัวนี้คือเครื่องโม่ 5 นิ้วนะครับ ก่อนอื่นผมจะอธิบายว่าการโม่เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ การโม่ก็คือใช้หินโม่นั่นเอง โดยถั่วเหลืองจะลงมาช่องนี้ใช่ไหมครับ มาหาใบพัดแล้วใบพัดจะกวาดให้ตัว ถั่วเหลืองเนี่ย มันกระจายออกจากหินให้หน้าหินโม่หากัน เพราะฉะนั้น การโม่ให้ละเอียดก็คือการทำให้หน้าหินมันอยู่ชิดกันนั่นเองครับ การโม่ให้หยาบก็คือการขยับหน้าหินแผ่นนี้นะครับ ให้ถอยหลัง มันก็จะได้ ถั่วเหลืองที่หยาบ วิธีตั้งนะครับ อยู่ที่ข้างหลังนี้ครับ จะมี2กลไกนะครับ คือก้านสีเหลืองๆนี้ก็หมายความว่าเป็นตัวล็อกนะครับ ก่อนตั้งเราต้อง ผลักมาทางนี้ก่อนครับ เพื่อคลายล็อก อันนี้คือพวงมาลัยตั้งหน้าหินนะครับ ถ้าหมุนมาทางนี้ หน้าหินจะชิดกัน นั่นคือตั้งละเอียดนะครับ ถ้าจะตั้งหยาบเราจะหมุนกลับมาอีกทางหนึ่ง คือหมุนมาทางนี้ครับ หน้าหินก็จะห่างกัน นี่คือตั้งหยาบ เมื่อเราจะตั้งหน้าหินให้มีความละเอียดคือหน้าหินชิดกันมากขึ้นนะครับ เราก็จะหมุนมาทางนี้ หลังจากที่เราได้ความละเอียดที่ต้องการแล้วเราก็ ดันก้านโยกสีเหลืองเพื่อล็อกครับ ทุกครั้งหลังจากการตั้งหน้าหินให้เอามือขยับตรงมูเล่สายพานนี้ดูนะครับ ถ้าขยับไม่ได้แบบนี้ แสดงว่าหน้าหินมันชิดกันเกินไปแบบนี้ ถ้าเสียบปลั๊กไฟมอเตอร์อาจจะมีปัญหาได้ เราก็แก้ไขด้วยการคลายหน้าหินออกครับ ให้นั่งตั้งห่างออกนะครับ เอาหมุน เนี่ยครับหมุนได้แล้ว ถ้าแบบนี้ มันค่อนข้างจะชิดกันเกินไปนะครับ สังเกตมีเสียงนะครับ เสียงหิน เราก็ถอยหลังออกนิดนึงครับ คือตั้งห่างออกนิดนึง พอมันไม่ชนอะไรใช่ไหมครับ ก็เอามือหมุนสายพานได้ตามปกติ แล้วเราก็ล็อกครับ เสียบปลั๊กไฟนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ คิดถึงเครื่องมือทำอาหารสร้างรายได้ คิดถึงบ้านจำปาสร้างอาชีพ หากยังมีข้อสงสัย inbox เข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ